ไอ้ นายเป็นบ้าไปแล้วหรือไงตื่นสักทีสิเจมส์ ไอ้ตายสิมีเจมส์ทั้งสองคนกูจะยิงคนไหนก่อนดี จากมึงมาแล้วเหรอไอ้สัตว์ จะยืนแอคกันแบบนี้ทั้งวันหรือว่ามึงจะมาสู้กับกู
มึงมาก็ดีละ วันนี้กูจะมาเอาลูกชายกูคืนให้ได้ต่อให้กูต้องตายก็เหอะกูไม่รู้นะว่ามึงเป็นเจมมาจากไหนแต่ขึ้นชื่อด้วยว่าคนที่ชื่อว่าเจมยังไงกูก็จะฆ่าทิ้งให้หมดมึงจะแค้นอะไรนักหนานั่นก็เรื่องของมึงแต่สิ่งที่กูต้องการนั่นก็คือลูกชาย
เจมส์นี่มึงโง่จริงๆหรือเปล่าว่าทำไมมึงไม่รู้ภายในก้นบึ้งของลูกชายมึงน่ะมีแต่ความแค้นทั้งนั้น ในสิ่งที่มึงทำลงไปกับเขา และกูนี่แหละเป็นคนที่จะ มาลงโทษมึงไงมึงอยากได้ลูกชายคืนงั้นเหรอ งั้นมึงก็มาเอาสิมอบ
เจมส์
โอ้ ไอ้บ้าเอ้ยกูเพิ่งปรับแต่งมาเลยนะเว้ย
ดวงแข็งเป็นบ้าเลยสมแล้วที่เป็นเจมส์ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่กูได้มาเจอมึงอะนะ
มึงมาเจอกูเลย
เฮ้ย
นั่นมึงจะไปไหนนะ
มึงโอเคหรือเปล่าเจมส์ แล้วคนโดนยิงเนี่ยมึงคิดว่ามันโอเคหรือไงวะมึงถามเหี้ยอะไรโง่ๆเจมส์ น่าตลกดีนะที่ว่าตัวกูจากอนาคตเนี่ยมาช่วยตัวในอดีต แต่กลับเป็นว่าแก้ไขไม่ได้ มันก็ตลกนั่นแหละตรงที่ว่ากูแก้ไขอดีตตัวเองไม่ได้นะแล้วก็ได้มาเห็นอดีตของกูที่มันปอดแหกขนาดนี้เนี่ยแต่ก็เอาเถอะ กูก็ย้อนมาหลายรอบแล้วแหละ แต่ก็ยังแก้ไขไม่ได้สักที
เดี๋ยวนะ มันหมายความว่าไง
ที่ว่ามึงย้อนมาตั้งหลายรอบแต่มึงไม่สามารถแก้ไขมันได้ที่กูจะบอกก็คือ กูแก้ไขมันแล้วแต่มันไม่เคยได้เลยสักครั้งกูแค่หวังแค่ว่า ครั้งนี้ มันจะแก้ได้
มึงเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอว่าถ้ากูทำตามที่มึงบอกทุกอย่างจะเรียบร้อยดี
ใช่ใช่ฉันบอกเองนั่นแหละว่ามันแก้ไขได้ถ้าทำตามที่ฉันพูดทุกอย่างแต่เจมส์ก็คือเจมส์นั่นแหละมันก็ยังมีช่วงเวลาที่ดื้อรั้นและทุกครั้งที่กูย้อนกลับไปเพื่อที่จะแก้มันมักจะมีปัญหาเสมอที่ไม่ทำให้สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ นายอยากฟังเรื่องเล่าตอนที่ ดาร์คฆ่าพวกเราตายได้หรือเปล่าล่ะหลังจากนี้ ถ้ามันจะเป็นเรื่องเล่าสุดท้าย ที่กูได้ฟังก่อนตาย มึงก็เล่ามาเถอะ หลังจากที่ดาร์คฆ่าเราตายไปเนี่ย ทุกอย่างมันก็แย่ลงหมดในตอนนั้นตอนที่ฉันกำลังสู้กับมันอยู่มันก็เหมือนกับนายกับฉันในตอนนี้แหละนะแต่เพียงแค่ว่าในเวลานั้นน่ะ ฉันดันรอดออกมาได้ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างนั้นค่อนข้างที่จะเละเทะ เพราะว่ามีเจมส์คนหนึ่งรอด มันเลยทำให้เจมส์คนคนนั้นแหละ ต้องกลับมาแก้ไขทุกอย่างและคนคนนั้นก็คือฉันเองดาร์คฆ่าทุกอย่างทิ้งไม่ว่าจะเป็นซาร่า จอร์ดี้ แพทริก ดับทุกความหวังทิ้งหมด ความหวังที่ว่าจะได้ทุกอย่างกลับคืนมา ความหวังที่ว่า จะได้แจ็คกี้คนเดิมกลับมา ดาร์กเป็นคนทำลายทิ้งหมด ทำลายทุกอย่างเพื่อให้ฉันหรือแม้แต่นาย ได้รับรู้ความเจ็บปวด ก็เหมือนกับสิ่งที่นายทำกับแจ็คกี้นั่นแหละ และฉันไม่อยากให้เจมส์คนนั้นต้องมาเจ็บช้ำเหมือนกับฉัน ฉันก็เลย ย้อนกลับมาเพื่อแก้ไขทุกอย่าง แต่ฉันย้อนไปแล้ว มากกว่า 999 ครั้ง และทุกๆครั้งนั้น มันพลาดตลอด ในตอนที่ดาร์คคิดว่าเขาฆ่าฉันได้แล้ว แต่กลับไปว่าฉันรอดมาได้ ไม่รู้ว่าปาฏิหาริย์หรือว่าความที่ว่าเป็นเจมส์ที่ว่ามันหนังเหนียวและมันฆ่ายาก ฉันเลยรอดกลับมาได้ หลังจากที่รอดกลับมาได้ฉันก็กักตัวเองเอาไว้จากโลกภายนอกศึกษาทุกอย่างเสียใจกับทุกๆเรื่องจนไม่อยากจะทำอะไรเลยสักอย่างแล้ววันหนึ่ง ฉันเพิ่งคิดได้ว่าถ้าเราสามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตได้ล่ะตอนนั้นแหละ ที่ฉันคิดและดีกับปัจจุบันในตอนนั้นที่ว่าเทคโนโลยีมันก้าวไกล การที่เราจะย้อนเวลากลับไปได้นั้นมันจำเป็นที่จะต้องผ่านการตรวจสอบแล้วก็อนุมัติแต่ฉันแหกกฎทุกอย่างในนั้นฉันย้อนเวลากลับมาโดยไม่บอกใครเพราะว่าความเห็นแก่ตัวล้วนๆมันอาจจะทำให้ทุกอย่างนั้นเละมากกว่านี้แต่ฉันก็ยอมอะนะถ้ามันแก้ไขเรื่องราวอดีตที่มันเลวร้ายได้ฉันก็จะยอมย้อนกลับมา และฉันก็ย้อนกลับมาปัจจุบันนี่ไงสรุปง่ายๆนะเจมส์ที่มึงจะบอกนั่นก็คือทุกอย่างจะวนกลับมาเป็นแบบนี้เหมือนเดิม ไม่มีวันจบจะคิดแบบนั้นก็ได้นะแต่ฉันไม่คิดแบบนายด้วยแล้วล่ะหนึ่งเพราะว่าฉันมาจากอนาคตนายมันเป็นแค่อดีตจะเข้าใจแหละทำไมนายถึงคิดอย่างนั้นแต่ปัจจุบันตอนเนี้ยเราควรจะเปลี่ยนความคิดใหม่ได้แล้วนะเจมส์บ้าเอ้ยนี่เราสองคนจะต้องตายกันจริงๆหรอวะเจมส์นายคิดไม่ออกจริงๆเลยหรือไงว่าเราจะแก้ไขมันยังไงในตอนนี้เนี่ยฉันก็คิดไม่ออกเพราะฉันไม่รู้ฉันไม่ได้มาจากอนาคตเหมือนนายนี่มันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ฉันก็ยังไม่รู้เลยเฮ้ ฉันมีอยู่หนึ่งความคิดวิธีนี้อาจจะเป็นวิธีที่แก้ไขได้ในเมื่อยามันไม่สามารถรักษาดาร์กได้ นั้นต้องใช้เจมรักษาสิเป็นทฤษฎีที่บ้าบอที่สุดเท่าที่กูเคยฟังมาเลยนะเจมส์มึงบ้าหรือเปล่าคนป่วยก็ต้องใช้ยารักษาสิวะมึงจะให้เอาตัวกูกับมึงเนี่ยไปรักษามันได้ยังไงตกลงมึงจะฟังกูหรือมึงจะเชื่อในฝีมือของมึงกันแน่กูมาเพื่อที่จะแก้ไขให้กับมึงนะมันคืออดีตของกูเหมือนกันมึงคืออดีตของกูเพราะฉะนั้นมึงฟังในสิ่งที่กูพูดแล้วก็ทำตามซะแล้วทุกอย่างมันจะโอเคกูขอครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายครั้งที่ 1,000 ถ้ามันไม่ได้ กูไม่ทำแล้วขอร้องละเจมส์
มึงจะพูดอะไรมึงก็พูดมาเถอะ
เอ้ยว่าไงวัยรุ่นทำอะไรอยู่เอ้ย
ไอ้สัตว์ เจมส์มึงแลกเสื้อกับกูเดี๋ยวนี้เลยถึงกูจะไม่เข้าใจกันเถอะนะแต่ก็ เอาไปเถอะ
นี่อาจจะเป็นวิธีที่บ้าบินที่สุดแต่ฉันเชื่อว่ามันใช้ได้
กูก็แค่หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะเจมส์
ไม่ได้ใส่นานเลยนะแว่นตัวนี้เนี่ยเอาละทำตามที่ฉันบอกทุกอย่างแล้วมันจะจบอย่างสวยงามให้ตายเถอะพระเจ้าอะไรกันเนี่ยเหมือนได้ย้อนกลับมาในอดีตมาใส่เสื้อตัวเองเฮ้ยดักเรามาเจอกันหน่อยไหม1 ต่อ 1น่ะแบบลูกผู้ชายอ่ะ
มึงก็มาสิวะพ่อโง่
ให้ตายเถอะพระเจ้าให้ตายสิวันนี้ได้มาตีกับลูกชายว่ะวันนี้ถ้ากูไม่ตายมึงก็ตายไอเด็กนรกถ้ามึงคิดว่ามึงฆ่ากูได้มึงก็มาสิมึงทำตั้งหลายรอบแล้วนี่แต่ไม่อยากจะเห็นว่ามึงทำได้สักครั้งเดียว
นั่นก็แลกกันไปก็มาดิสัตว์ ทำไมมึงไม่ยิงกูเมื่อกี้ กูรู้ว่ามึงยิงกูได้ แต่ทำไมมึงถึงไม่ยิง
ฉันจะทำลูกชายฉัน ได้ลงคอได้ยังไงล่ะ
มึงเลิกคิดซะว่ากูเป็นลูกมึงได้แล้วเจมส์มึงไม่เคยมีแจ็คกี้ในสายตาเลยด้วยซ้ำมึงเกลียดมันมาตลอดทำไมตอนนี้มึงถึงอยากได้มันคืนล่ะถ้างั้นก็ลาก่อนเจมส์ พ่ออันเป็นที่รัก ไม่นะ เจมส์นายรู้อะไรไหมเจมส์ <laughs> จริงๆแล้วมันไม่มียาตัวไหนรักษาได้หรอก สิ่งที่จะรักษาดาร์กได้นะ นั่นก็คือเจมส์ต้องมีเจมส์คนหนึ่งต้องตายและนี่คือวิธีสุดท้ายที่ฉันคิดได้
จริงๆยาตัวเนี้ย
เป็นวิธีที่ 1,000 และแน่นอน
มันมีแค่เม็ดเดียวเท่านั้น แล้วมันใช้รักษา
ฉันยอมตาย
ดาร์กได้ ให้กลับมาเป็นแจ็คกี้คนเดิม
เพื่อให้อดีต มันดีขึ้น
ฉันบอกไม่นาย
แต่ปัจจุบัน
มันก็แค่
มันเน่าเละเทะไปหมดแล้ว
กุญแจที่ใช้ไข
แต่ก็ไม่เป็นไร
ทางออกแค่นั้นแหละ
อย่างน้อยมันก็คุ้มค่าแล้ว
ถ้าหากเราพลาดนะ
จริงๆแล้ว นี่อาจจะเป็นวิธีหรืออาจจะเป็นโชคชะตาที่ถูกกำหนดมา แล้วก็เป็นไปได้ นายทำดีแล้วฉันขอบคุณนายมากๆหวังว่าฉันจะได้เจอนายอีกนายก็เป็นคนดีเหมือนกันเนี่ยเพิ่งคิดได้ว่าตัวเองก็เป็นคนดีได้เหมือนกัน
ไม่นะ ไม่อยาก อี
<laughs> อย่างน้อยมันก็คุ้มค่าแล้ว ค่อยๆเอาลง ฉันคงหลับสบายแล้วนะ ไอ้เหี้ย ทำดีดิ
ไอ้ก็ลูกไงคนจะตายอ่ะ
ไอ้เจ๊มึงดูมุมกล้องดิ
แล้วมึงรูปนะกูเสียวเลยไอ้เหี้ยตัดกัน